สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปแรนดอมคลิปนี้เราจะมาตรวจสอบพลังงานความคิดความรู้สึก ของคนที่คิด ริษยาอิจฉาคุณนะคะ มันเกิดมาจาก สิ่งใดนะคะความรู้สึกนั้น เขาคิดริษยาคุณอิจฉาคุณเรื่องอะไรนะคะ สมบัติพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์เขาจะเป็นใครก็ได้ นะคะซึ่งเขา จะมีพฤติกรรมความคิดหรือว่าคำพูดที่เหมือนกับไม่ชอบคุณ นะคะ ราชธน้ำมีนกรกฎพิจิก ซักเซเตเรียสราศีธนูชาตัดไฟราเซส ราศีมีนธาตุน้ำ แอร์ธาตุลมมิถุนจุนกุม เนปจูนธาตุดินพฤษภกรรมกร Cancer ราศีกรกฎธาตุน้ำ Scorpio ราศีพิจิก ธาตุน้ำ Earth ธาตุดินพฤษภกรรมกร ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะมี ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ สี่ เก้า แปด สิบสอง ยี่สิบห้า แล้วก็ยี่สิบหก หรือว่าท่านใดผ่านมาเจอสามารถเข้ามา ตรวจสอบพลังงานของคนที่คิด ริษยาคุณอิจฉาคุณได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไม คุณถึงต้องเจอ คนคิดริษยาคุณนะคะขอถามก่อน ว่าเหตุปัจจัยอะไรทำไมคุณถึงต้องมาเจอ คนที่คิดริษยาคุณนะคะ ขอไพ่ แสงสุขห้าใบนะคะ ทำไมคุณถึงต้องมาเจอคนที่ คิดริษยาอิจฉาคุณ ใบที่หนึ่งนะคะ ว้าวเพื่อนค่ะ นะคะมีพลังงานของความเป็นเพื่อนเพื่อนร่วมงานสังคมนะคนที่อยู่รอบๆตัวคุณนะคะสถานที่ทำงานหรือว่าคนรู้จักที่เป็นเพื่อนกันนะคะก็จะเป็นเพื่อนนี่แหละที่เขารู้จักกับคุณนะคะซึ่งตัวของคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับเรียกว่าเป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข นะคะด้วยและพลังงานที่สองทำไมคุณถึงต้อง เจอพลังงานคนที่คิดริษยาคุณ นะคะเพราะตัวของคุณนะคะเป็นคนจิตใจที่แบบเงินซื้อไม่ได้ นะคะเห็นไหมใจหนักกว่าเงินอีก คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีน้ำจิตน้ำใจ คือเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนจริงใจอ่ะเงินซื้อคุณไม่ได้นะคะคุณคือทำอะไรทำจริง คุณคือเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตาให้ก็คือให้ นะไม่หวังผลตอบแทนใดๆเห็นไหมหัวใจของคุณหนักกว่าเงินที่เป็นปึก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 นี้อีกนะคะก็เลยทำให้คนที่คิดริษยาคุณมีความรู้สึกว่าหมั่นไส้นะคะไม่เชื่อหรอกว่าคุณจะเป็นคนดีอะไรขนาดนี้นะคะ ประมาณนี้ และเรื่องที่สามนะคะทำไมคุณถึงต้องเจอคนที่คิดริษยาคุณ ก็เพราะว่า ตัวของคุณเนี่ย อาจจะเหมือนกับต้องไปแข่งขันอะไรบางสิ่งบางอย่างเหมือนเป็นการสอบคัดเลือกหรือว่าการแข่งขันที่จะแบบโดดเด่นนะคะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะคะหรือว่าเป็นคนที่เหมือนกับอาจจะมีรายชื่อ ถูกเรียกชื่อถูกหัวหน้างาน นะคะเฉพาะเจาะจงให้เป็นคนที่โดดเด่นเหนือกว่าคนอื่นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไงเก่งนะคะแล้วก็ได้รับคัดเลือกไงก็เลยทำให้ผู้คนที่แบบเหมือนยืนรอนะคะเออในเรื่องของผลงานเนี่ยนะคะคือแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันแล้วคุณก็ได้รับคัดเลือกหรือว่าคุณโดดเด่นกว่าพวกเขานะคะและเรื่องที่สี่ ทำไมคุณถึงถูก คนคิดริษยาเพราะ คุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือนะไม่ว่าจะทำอะไรขนาดแบบเออ เก็บผลไม้เนี่ยนะคะคนที่สนับสนุนคุณยังให้คุณขี่คอเลยนะก็แสดงว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่สังคมไหนๆก็มีเพื่อนมีผู้คนสนับสนุนให้การยอมรับและช่วยเหลือไอ้คนที่อิจฉาเนี่ยเดินผ่านไปผ่านมาเห็นไหมนะก็อิจฉาคุณว่าโอ้ยคุณมีแต่สิ่งดีๆเนาะมีแต่คนช่วยเหลือเนาะคือทำอะไรก็มีแต่คนน่ะนะสนับสนุนก็เลยทำให้คนคนนั้นน่ะเขาอาจจะไม่เคยมีใครสนับสนุนเขาเขาก็เลยคิดริษยาคุณอิจฉาคุณ และ ทำไมคุณถึงต้องเจอคนคิดริษยาคุณเพราะ เขา ไม่อยากจะเห็นคุณมีความสุขนะคะเห็นเด็กคนนี้ที่โดนดึงเสื้อไหมนะคะเป็นการที่ฉุดรั้งอะ ฉุดรั้งไม่ให้คุณแบบไป มีชีวิตที่มีความสุขอิสระเสรีนะคะเห็นคุณแบบเป็นคนที่เหมือนกับว่าใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะคืออยากจะวิ่งเล่นนะตามภาษาเด็กๆเนี้ย หรือว่าหัวเราะนะคะเริงร่าเขาก็เลยมีความอิจฉา ไม่ให้คุณไปไม่ให้คุณโดดเด่นไม่ให้คุณประสบความสำเร็จกว่านี่คือพลังงานของคนที่คิดริษยาคุณเพราะเห็นคุณเหนือกว่าทุกอย่างนั่นเองเพื่อนสังคมบุคคลรอบข้างคนเดินผ่านไปผ่านมานะคะเออคุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับโซเชียลหรือว่าคุณอาจจะมีชื่อเสียงโด่งดังผ่านช่องทางต่างๆก็เลยทำให้ผู้คน นะคะมีความรู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ยโดดเด่นมากกว่าพวกเขาก็อิจฉาเป็นธรรมดานะคะแต่ทำอะไรคุณได้ไหมไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สิ่งที่คุณทำนิสัยของคุณเนี่ยนะคะ มีในเรื่องของ เอ่อ การได้รับการสนับสนุน ช่วยเหลือ จากผู้คนแล้วก็สังคม นะ จนทำให้คนที่คิดริษยาคุณเนี่ย คุณทำอะไรโดดเด่น สิ่งที่คุณทำนะคะ ห้าเหรียญ ตัวของคุณเนี่ย ทำให้คนที่เขาเหมือนกับว่า เขาเดือดร้อนในเรื่องการเงินน่ะนะคะ เขาอาจจะมีความอยากจะร่ำรวย อยากจะประสบความสำเร็จนะคะ เนี่ยมันเป็นพลังงานของการแข่งขันนะคะ แข่งขันชิงดีชิงเด่น อยากเหนือกว่า อยากเด่นกว่า อยากรวยกว่า อยากประสบความสำเร็จเหมือนกันกับคุณ แต่ความรู้ความสามารถไม่มี เก่งไม่เท่าคุณ นะคะ ก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาแข่งกับคุณดี เพราะคุณนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงนะ เปลี่ยนงานออกงานย้ายงานไปแล้วก็ยังมีชีวิตที่ดีมีความสุขอีกนะคะ เรียกได้ว่าเหมือนกับว่า เอ่อ ตอนที่ตัวของคุณเนี่ยอาจจะอยู่ในสังคมเพื่อนที่เขาลำบากนะคะ หรือว่าเขาไม่มีความสุขในอาชีพการงานที่เขาทำ นะคะ พอคุณเหมือนกับว่าไปทำที่อื่นแล้วคุณก็ยังเหมือนกับมีชีวิตที่ดีประสบความสำเร็จ นะคะ เป็นคนที่เหมือนกับพูดคำไหนคำนั้นนะคะ แล้วก็ทำชีวิตของตัวเองให้มีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานนะคะ เรียกว่าลดคำสบประมาทคำดูถูกของเพื่อนๆสังคมเหล่านั้นได้นะคะ คือเขามองว่าตัวของคุณเนี่ยคือไม่สามารถที่จะไปร่ำรวยไปประสบความสำเร็จได้หรอก นะคะ ในอาชีพการงานที่คุณทำนั่นแหละ นะ เขาก็ดูถูกคุณไว้ แต่พอเหมือนกับว่าคุณไม่ ไม่สนใจว่าใครจะพูดอะไร ใครจะนินทาอะไร แต่คุณ นะไปโฟกัสสิ่งที่มันสำคัญในชีวิตนะคะ แล้วคุณก็ไม่ใส่ใจคำพูดเหล่านั้น แล้วคุณก็ทำให้พวกเขาได้เห็นว่า คุณรวยได้นะ คุณมีความสุขได้ คุณประสบความสำเร็จได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนหรือว่าทำอะไรก็ตาม เพราะคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถและมั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จได้นั่นเอง ก็เลยทำให้พวกเขาเหล่านั้นน่ะ คือแบบ อิจฉาคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนที่คิดริษยาคุณเนี่ย เขาคิดริษยาคุณเรื่องอะไรนะคะ ไม่ว่าเขาจะรับรู้เรื่องราวชีวิตของคุณ ผ่านช่องทางไหนๆนะ รับฟังมาจากคนอื่น หรือว่าส่องโซเชียล หรือว่าติดตามผลงานของคุณ ติดตามชีวิตของคุณนะคะ เขาอิจฉาคุณเรื่องอะไรบ้าง ณตอนนี้เวลานี้ เรื่องที่หนึ่ง เจ็ดดาบ แอบส่องแอบดูนะจ๊ะ นะคะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลย เจ็ดดาบนะคะ เป็นการส่อง เป็นการแอบดูชีวิตของคุณนะคะ มันมีพลังงานของคนทางไกล เพื่อนเก่าสังคมเก่า นะคะ หกถ้วยเนี่ย เป็นพลังงานของความเป็นคนรู้จักเก่าๆนะคะ เพื่อนเก่าสังคมเก่า อาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงานเก่าๆที่เขานะคะ สมัยเด็กสมัยเรียนก็ได้บางคนท่านนะคะ มีพลังงานของความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่สอดส่องดูชีวิตของคุณ แล้วมองเห็นว่าตัวของคุณไปได้ดีมีความสุขประสบความสำเร็จ นะคะ ก็มีความรู้สึกว่า โอ้โห อยากเป็น นะคะ หรือว่ามันมีพลังงานของความที่แบบ เออ เสียดาย หึงหวงอะไรงี้ด้วยนะ มันมีพลังงานของความที่แบบ ฉันอยากเป็นเหมือนเธอจังเลย ฉันอยากเป็นเพื่อนเธอจังเลย ถ้าฉันได้เป็นเพื่อนเธอ หรือว่าฉันได้เป็นคนรักของเธอ หรือว่าฉันได้สนิทสนมกับเธอนะ เออ ฉันอาจจะมีในเรื่องของการที่มีความรู้ดีๆจากเธอก็ได้นะคะ แต่มันก็ไม่ได้แล้ว เพราะว่ารู้สึกว่า มันเป็น อดีตไปแล้วนะคะ เคยทำไม่ดีกับคุณไปแล้ว เคยพูดไม่ดีกับคุณไปแล้ว ก็เลยไม่สามารถที่จะพูดคุยนะ ขอคำปรึกษาขอคำแนะนำอะไรได้เลย เสียใจ หรือแม้กระทั่งเป็นในเรื่องของคู่รักเก่าแฟนเก่าความสัมพันธ์เก่าก็เสียดายคุณด้วยนะคะ อิจฉาที่เห็นชีวิตของคุณประสบความสำเร็จนะ กินดีอยู่ดีมีความสุข และ คนคิดริษยาคุณอิจฉาคุณเรื่อง The Justice คุณได้รับ สิ่งดีๆ นะ จากการที่ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความ อดทน มีความขยันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า เออ เรียกว่าเหมือนกับมีการเปลี่ยนแปลงนะ ไปถึงบรรลุเป้าหมายในสิ่งที่คุณต้องการในสิ่งที่คุณอยากได้อะนะคะ เป็น เป็นเรื่องของการที่ตัวของคุณเหมือนหน้าที่จะมี ความไม่สำเร็จนะคะ ใน ความรักความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ หรือว่าอดีตเนี่ย แฟนของคุณ คนรักของคุณนะ เขาทำ ทำร้ายน้ำใจของคุณนะ เขาไปดึงมือที่สาม ไปเลือกความสัมพันธ์นะ มือที่สาม แล้วทีเนี้ย การที่เขาไปเลือกมือที่สามเนี่ย ชีวิตครอบครัวเขากลับไม่มีความสุขนะคะ ไปอยู่กับมือที่สามแล้วก็คืออาจจะมีวิกฤตปัญหาชีวิตในเรื่องของการเงินเข้ามา ชีวิตไม่มีความสุขเลย มือที่สามนะคะ นับวันก็ยิ่งงี่เง่าหรือว่าแก่ลงแก่ลงอะไรเงี้ยนะคะ จากแรกๆอาจจะเคยเหมือนสวยเหมือนหล่อนะคะ แต่อยู่ไปอยู่มาก็คือน่ารำคาญนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาเหมือนเพิ่งรู้นะคะว่าการที่เขาไม่เลือกคุณ การที่เขา เอ่อไม่สนใจคุณเนี่ย เมื่อเขาไปเลือกคนอื่นความสัมพันธ์อื่น ชีวิตเขาก็ไม่มีความสุขนะคะ ทิ้งเพชรไปเอาก้อนกรวดอะไรอย่างนี้ และ คนที่คิดริษยาคุณ เป็นในเรื่องของบุคคลที่เหมือนกับว่า เขาเห็นว่าคุณมีการพัฒนา นะคะ มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตในเรื่องของ เอ่อ ทรัพย์สินเงินทอง หรือแม้กระทั่งชื่อเสียงความสุขความสำเร็จ นะ ชื่อเสียง โซเชียลออนไลน์ต่างๆนะคะ อาชีพการงานที่คุณทำเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการที่ค้าขายออนไลน์นะ ทำงานโซเชียล เป็นไลฟ์โค้ชนะคะ แล้วทำให้ตัวของคุณร่ำรวยประสบความสำเร็จ ในขณะที่คนที่คิดริษยาคุณน่ะยังเหมือนยังอยู่ข้างหลังอยู่เลยอ่ะ ยังทำงานแบบคือไม่มีโอกาส หรือว่าไม่ประสบความสำเร็จในงานที่ทำก็ได้นะคะ ยังทำงานต๊อกต่อยอยู่ ยังเหมือนกับว่าถูก เอ่อ ถูกใช้ ถูกหลอกใช้ นะคะ แม้จะขยันทำมาหากิน แต่ก็ไม่รวย ไม่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ไม่มีความสุขนะ เหมือนต้องอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคนอื่นอะไรเงี้ยนะคะ นี่คือสิ่งที่คนที่คิดริษยาคุณเขารู้สึกนะคะ และ คนคิดริษยาคุณเขา รู้สึกอะไร เขาอิจฉาสิคะ The Devil เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า มีความคิดร้ายๆเลยแหละ มีความคิดที่พยายามที่อยากจะ ทำให้ ตัวของเขา นะคะ ร่ำรวยได้สักครึ่งหนึ่งของคุณก็ยังดีอ่ะ เขาก็เลยขยันนะคะ เขาก็เลยขยันทำมาหากินนะคะ ไม่ยอมพักผ่อนนะ ไม่หลับไม่นอนอะไรเงี้ย คือแบบขยัน ขยันทำนะ ขยันทำงาน ขยันหาเงินนะคะ แต่สิ่งที่ได้รับคืออะไร นะ เหมือนกับว่าคือยิ่งทำยิ่งเหนื่อย ยิ่งทำยิ่งท้อ ยิ่งทำยิ่งแพ้นะคะ แข่งไปก็แพ้อะไรเงี้ย คือเหมือนกับว่าไม่ว่าจะพยายามที่จะแข่งขัน นะ การใช้ชีวิตที่มีความสุขนะคะ เหมือนเหมือนคุณเนี่ยก็ทำไม่ได้ เพราะว่ายิ่งเขาพยายามเท่าไหร่ ยิ่งเหนื่อย แล้วก็ยิ่งท้อ ยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าโหยแข่งบุญ แข่งเรือ แข่งพายเนี่ย แข่งไม่ได้เลยเนาะ แข่งบุญวาสนาแข่งไม่ได้เลยนะ นะคะ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกนะคะ ว่าคุณนั้นเก่งแล้วก็เหนือกว่าเขา สักครึ่งหนึ่งก็ยังไม่ได้เลย และคนที่คิดริษยาคุณนะ เขามีความ คิดริษยาคุณเรื่องอะไร นะ เรื่องครอบครัว ความสุขของครอบครัวนะคะ อ่า บางพลังงานบางคนบางท่านอาจจะมีปัญหาชีวิตรักครอบครัว แตกแยกแตกร้าวสามีนะคะ ไปมีความสัมพันธ์อื่น ไปมีมือที่สามอะไรเงี้ย แต่คุณกลับสามารถที่จะเป็นผู้นำของครอบครัวได้ ดูแลคนในครอบครัวได้ นะ เอาใจใส่คนในครอบครัวได้เป็นอย่างดี ในขณะที่คนที่คิดริษยาคุณเนี่ย ปัญหาครอบครัวเขายังเอาตัวไม่รอดเลยคุณนะคะ ปัญหาการเงิน ปัญหาค่าใช้จ่าย ปัญหาดูแลคนในครอบครัวของเขาเนี่ย แม้จะมีสองผัวเมียก็ยังดูแลไม่รอดอ่ะ อ่า ค่าเทอมลูกอะไรเงี้ย คือยังเอาตัวไม่รอดเลย ในขณะที่คุณเนี่ย เรียกว่าตัวคนเดียวเลยนะ คุณลุย ลุยเดี่ยวเลยอ่ะนะคะ คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างลุยเดี่ยวเลย แต่ในขณะที่พวกเขาเนี่ย สองหัว นะคะ สองหัว สี่แขน สี่ขานะคะ ตาเดียวไม่ใช่นะคะ อันนั้นปีศาจ ก็เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า คือแม้เขาจะมีอยู่หลายคนอะแต่ก็ยังจนอยู่เห็นไหม เห็นสองคนนี้ไหมที่เดินนะคะ ใส่เสื้อผ้าขาดขาดเนี่ยนะคะ แม้ช่วยกันทำมาหากินก็ยังลำบากยากจน สู้คุณคนเดียวยังไม่ได้เลยนะคะ ก็เลยทำให้เขาอิจฉาคุณนั่นแหละ และ คนที่คิดริษยาคุณนะคะ เขาอิจฉาคุณเรื่องอะไร การเปลี่ยนแปลง การที่อยู่ดีๆคุณก็รวยไง เออ ตอนนั้นคุณหายไป คุณอาจจะเปลี่ยนงานออกงานย้ายงาน นะคะ แล้วก็หายเงียบไปนะคะ ไปทำภารกิจการงานของคุณ แล้วคุณก็รวย คุณก็ประสบความสำเร็จ ในขณะที่พวกเขาเนี่ยคือ แม้จะทะเลาะเบาะแว้งกันแค่ไหนก็ตาม ก็ยังกัดหัวกันอยู่นั่นแหละ ไม่ยอมเปลี่ยนไปไหน ไม่ยอมไปไหนเลย นะคะ เออ เรียกว่าเหมือนกับว่า เออ ทำงานที่นี่ยังจนยังลำบากอยู่ก็ยังฝืนที่จะทำงานอย่างเดียวไม่ดิ้นไม่รนอะไรเลยนะคะ ก็ยังพยายามที่จะฝืนทำอย่างเดียวนะ ไม่ศึกษาหาความรู้นะ ไม่เพิ่มเติมอาชีพ ไม่เพิ่มเติมรายได้เลย ก็ยังเหมือนกับกระเบียดกระเสียนอยู่กินอย่างประหยัดนะคะ เหมือนกับว่าปลอบใจตัวเองอะ เออ ประหยัดกินเดี๋ยวก็รวยเองแหละนะคะ คนประหยัดรวยที่ไหนล่ะ ถ้าไม่หาเพิ่มนะคะ มันก็ได้แค่เหมือนกับพอกินพอใช้นั่นแหละ แต่ตัวของคุณคือพยายามดิ้นรนกระเสือกกระสนนะคะ หาอาชีพหารายได้แบบ เออ หลายๆช่องทางอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ตัวของคุณเนี่ยได้รับอิสรภาพในเรื่องของการเงิน แล้วเมื่อคนอิจฉาริษยาคุณมาส่องโซเชียลของคุณเห็นความสำเร็จเห็นการเงินที่ร่ำรวยของคุณเนี่ยก็อิจฉาสินะคะ จะรอดเหรอ คุณจะรอดสายตาเขาไหมก็ไม่รอดนะ แต่เขาก็เหมือนกับว่าพอใจกับสิ่งที่เขามีอ่ะนะคะ แม้ครอบครัวจะทะเลาะเบาะแว้ง แม้เพื่อนสังคมจะไม่ดี เขาก็ยังทนอยู่ต่อไป ไม่รู้จะไปทำอะไร นะ ไม่ฝึกฝน ไม่เรียนรู้ ไม่ศึกษาอาชีพเพิ่มมากขึ้น ไม่หารายได้เพิ่มมากขึ้น ก็อยู่อย่างนั้น นะคะ แต่มาอิจฉาคนอื่นเขา คนที่คิดริษยาอิจฉาคุณนะคะ เรื่องอะไร The Moon มันเป็นเรื่องที่ตัวของเขาเนี่ยรอมาตั้งนานแล้ว มันเป็นการรอคอย อ่า ในเรื่องของ เออ นะคะ ถ้ามีใครบางคนที่คิด นะคะ อยากจะติดต่อมาหาคุณเนี่ย เหมือนมันเป็นความสัมพันธ์เก่าเนาะ เป็นแฟนเก่าภรรยาเก่าสามีเก่าก็ได้นะคะ ที่เขาทิ้งคุณไป แล้วเขาก็ไปเลือกมือที่สามไปเลือกความสัมพันธ์ใหม่ที่คิดว่าใช่กว่าอย่างเงี้ย นะคะ เห็นสองออกมาสองสองรอบแล้วนะคะ รอบแรกอาจจะ เป็นพลังงานของคนที่แบบเหมือนไปจีบคนอื่นนะคะ แล้วก็อยากจะกลับมาจีบคุณอีกครั้ง แต่อันนี้ เป็นพลังงานของคนที่เป็นเคยเป็นสามีภรรยากับคุณเลยอะ เคยสร้างครอบครัวไปด้วยกันอยู่กิน เป็นแฟนกันอะไรเงี้ย เป็นเนื้อคู่กัน แล้วก็อยู่ดีๆไปเลือกความสัมพันธ์อะไรก็ไม่รู้นะคะ คิดว่าใช่ คิดว่าเป็นความสุขแล้ว แต่พอเหมือนกับไปอยู่จริงๆนะคะ เหมือนเจอแต่หวังผลประโยชน์นะคะ ทั้งๆที่คุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา นะ ก็อยากจะจบกับคนที่หวังผลประโยชน์เนี่ย แล้วก็คิดอยากจะกลับมาหาคุณ วางแผนการอยากจะกลับมาหาคุณ แต่ถามว่าคุณจะเอาไหม นะคะ ก็ขึ้นอยู่ที่คุณ จะเอาหรือเปล่า เพราะว่าคนคนนี้นะ เขาอยู่กับคนที่เขาเลือกไม่ได้อะ เขาอยากจะมาหาคุณ นะคะ เขาอยากจะเหมือนกับว่า เออ มาลงทุนชีวิตกับคุณนะ ทำมาหากินกับคุณ รู้สึกว่าคุณเป็นคนหาเงินเก่ง นะคะ อาจ อาจจะเป็นในรูปแบบของคนที่แบบอยากจะจีบคุณก็ได้นะ อิจฉาที่คุณเก่งนะ ที่คุณดูแลตัวเองได้ และพลังงานของคนที่คิดริษยาคุณก็เป็นในเรื่องของพลังงานของคนที่คุณและเขาเนี่ย เหมือนกับมีในเรื่องของการหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือกันอะไรบางอย่างอะนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เขา หรือว่าคุณอาจจะไม่ไม่ช่วยเหลือเขา แต่คุณไปช่วยเหลือคนอื่นก็ได้นะ เขาเหมือนกับได้รับ การช่วยเหลือจากคุณ ไม่มากนัก หรือว่าคุณอาจจะเหมือนกับปฏิเสธการช่วยเหลือ นะคะ ไม่ช่วยเหลือเขา ไม่สนใจเขา เขาก็เลยมีความคิดมีความรู้สึกเหมือนอิจฉาคุณในสิ่งที่คุณมีอ่ะ เออ นะคะ ในสิ่งที่คุณร่ำรวย ในสิ่งที่คุณประสบความสำเร็จ เป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่ได้รับการช่วยเหลือจากคุณในเรื่องของการเงินก็ได้ ในเรื่องของคำแนะนำก็ได้ ในเรื่องของการที่เหมือนกับ เรียกว่าใส่ใจก็ได้นะคะ จากที่คุณเคยใส่ใจเขาเคยสนใจเขาก็ได้ แล้วตอนนี้คุณไม่สนใจเขาแล้ว นะ คุณไม่คบเขาเป็นเพื่อน คุณไม่อยากจะให้เขามาจีบคุณ คุณไม่อยากจะเป็นคนที่แบบเออพูดคุยกับเขาอีกแล้วอ่ะ เพราะว่าเขานะคะ เคยทำตัวไม่ดีกับคุณ หรือว่าพูดจาไม่ดีกับคุณ คุณก็ไม่อยากจะช่วยเหลือเขา ก็เลยทำให้คนคนนี้รู้สึก เหมือนกับอยากจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรคุณเลยสาปแช่งคุณนะ เป็นพลังงานของคนที่แบบยืนนะคะ ยืนจิกตาเลยอะนะคะ สาปแช่งที่แบบไม่อยากจะให้คุณร่ำรวยประสบความสำเร็จ ไม่อยากจะจะให้คุณเหมือนกับมีเรื่องของรายได้เข้ามานะคะ สาปแช่ง สาปแช่งไม่ให้คุณร่ำรวยนะคะ เป็นพลังงานคนที่สอดส่อง ดูในเรื่องของการเงินของคุณ หรือว่าอาจจะเป็นพลังงานของมือที่สามได้นะ นะคะเออถ้าแบบใครมีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์มือที่สามเขาไม่อยากจะให้ชีวิตของคุณร่ำรวยประสบความสำเร็จนะคะมีกินมีใช้ หรือแม้กระทั่งเพื่อนสังคม นะคะที่คุณไม่เคยให้เขาหยิบยื่นในเรื่องของอการเงินช่วยเหลือเขาเลยเขาก็อิจฉาคุณเนี่ยเขาสาปแช่งไม่ให้คุณรวยนะคะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าไพ่ The Judgment เป็นพลังงานของเจ้ากรรมนายเวรเก่านะคะ ก็ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางนะไม่ค้างคาไม่ติดใจอะไรนะคะอย่าถือโทษถือสาถือโกรธกันนะคะเพราะว่าอ่านตามหน้าไพ่ไม่เอาใจใครไม่ใช่ดวงส่วนตัวฉะนั้นฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ